แล้วโทรศัพท์ ไม่ได้อยู่ที่ตนเองเนี่ยมันมีสถานการณ์เดียวเท่าที่ผมเป็นนักการเมืองมานะ คือสถานการณ์ที่ต้องไปพบผู้ใหญ่ แล้วผู้ใหญ่เนี่ยเขาเกรงว่าเราจะไปอัดคลิปหรืออัดเสียงเขาเขาจึงต้องเก็บโทรศัพท์ไว้อีกที่หนึ่ง
คนนี้มีอำนาจมากในปี 2565 นะครับ เป็นนักการเมืองชื่อดังระดับประเทศ นะ มีลูกชายเป็นตำรวจ
คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับจากนี้เนี่ยต้องจับตานะครับโดยเฉพาะการที่ DSI จะมีการเรียกพยานเนี่ยเข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็น เมื่อวานนี้นะครับที่ทางคุณเต้มงคลกิตติ์เนี่ยได้มีการเข้าไปมอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมให้กับทาง DSI นะครับโดยมีการนำกล้องวงจรปิดหลายจุดนะครับซึ่งบางจุดเนี่ยเป็นจุดสำคัญและไม่ได้ถูกนำไปไว้ในสำนวนคดีเดิมของคุณแตงโมที่ทางตำรวจชุดเดิมเนี่ยทำ นะครับและจากนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการเรียกอย่างเช่นตัวของพิธีกรชื่อดังอย่างพี่หนุ่มกรรชัยนะครับแล้วก็บริษัทดีวันดีคืนคือโหนกระแสเนี่ยนะครับมาให้การเหมือนกันเช่นเดียวกับพี่ท็อปพี่ไทยนะครับบรรลือฤทธิ์หรือว่าทีมกู้ภัยนะครับที่เป็นคนที่เจอร่างคุณแตงโมแรกๆเนี่ยนะครับ มองร่างคุณแตงโมเนี่ยแล้วรู้สึกยังไงหรือว่าในประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย คิดเห็นยังไงนะถ้าย้อนไปเนี่ยนะครับก็มีหลากหลายความเห็นนะบางคนก็บอกว่าคือสภาพร่างของน้องแตงโมเนี่ย คือจะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุตกจากเรือเนี่ยมันค่อนข้างจะเชื่อได้ยากและโดยเฉพาะการไปปัสสาวะท้ายเรือนำมาซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับคดีทุกอย่างค่อยๆถูกรื้อขึ้นมาอย่างเช่นคุณอัจฉริยะเนี่ยประกาศเลยนะว่า เป็นการนับหนึ่งในคดีของคุณแตงโมเลย ไฮไลท์สำคัญนะครับของเรื่องนี้เนี่ยคือเมื่อวานเนี้ยนะก่อนจะไปฟังอีกมุมมองนะของคุณอัจฉริยะเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้บางช่วงบางตอนนะครับคุณเต้มงคลกิตติ์เนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะโดยคุณเต้มงคลกิตติ์เนี่ยนะครับก็ คือคุณเต้เนี่ยยังคงหนักแน่นแล้วก็ยืนยันแหละว่าส่วนตัวเนี่ย ก็เชื่อว่าคุณแตงโมเนี่ยไม่ได้ไปปัสสาวะท้ายเรือ และก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ นะแต่เสียชีวิตจากมีคนกระทำให้คุณแตงโมเนี่ยเสียชีวิต และเมื่อวานนี้คุณเต้พูดถึงขั้นว่าคือการที่กว่าเราจะพบร่างคุณแตงโมในแม่น้ำเจ้าพระยาใน วันนั้นเนี่ย มันนานนะครับ คุณเต้คาดการณ์ไปถึงขั้นว่าหรือว่า ร่างคุณแตงโมเนี่ยจะถูกถ่วงด้วยหินหรือปูนอะไรหรือไม่มัดไว้ มัดแล้วถ่วงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าถึงขั้นนั้นเลยนะครับที่คุณเต้มีการตั้งข้อสังเกตเมื่อวานเนี่ยนอกจากนั้นนะครับประเด็นเรื่องมือถือนะครับที่คุณเต้มีการตั้งข้อสังเกตเมื่อวานนี้คือโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมเนี่ยซึ่งตามข้อมูลที่คุณเต้ได้มีการค้นหาในตอนที่เกิดเรื่องใหม่ๆเนี่ยนะครับ ถูกปิดไป3ชั่วโมง โทรศัพท์มือถือคุณแตงโมถูกปิดไป3ชั่วโมงนะครับซึ่งคุณเต้มองว่ามันผิดปกติมาก อยู่กันบนเรือหลายคนครับ3 ชั่วโมงมือถือคุณแตงโมเนี่ยหมดแบตหมดได้ไงถูกปิดไปได้ไงแล้วคนบนเรือเนี่ยไม่มี power bank กันเลยเหรอ มือถือคนอื่นก็ไม่ได้แบตหมด และการที่จะทำให้คนใดคนหนึ่งปิดมือถือหรือว่าเปิดโหมดเครื่องบินเนี่ยและมือถือไม่ได้อยู่กับตัวเจ้าของเนี่ยมันมีสถานการณ์เดียวเท่านั้น คือคุณเต้มงคลกิตติ์วิเคราะห์ไปว่าวันนั้นเนี่ย นะคงจะมีการไปพบกับผู้หลักผู้ใหญ่ ที่กลัวถูกแอบถ่ายหรือบันทึกเสียงครับซึ่งพฤติกรรมเนี่ยคือการพาไปเจอผู้ใหญ่เนี่ย มันมีมานานแล้ว นะครับคุณเต้วิเคราะห์บอกว่าเหมือนถูกยึดมือถืออะ ใช่ไหมเราจะเข้าไปพบผู้หลักผู้ใหญ่คนที่สำคัญที่เรากลัวถูกแบล็กเมล์เขาก็ยึดมือถือไว้หน่อยกลัว record เสียง record ภาพอะไรแบบนี้ คุณเต้คาดว่าคุณแตงโมเนี่ยถูกยึดมือโทรศัพท์มือถือไว้ในขณะที่เข้าไปพบผู้ใหญ่คนหนึ่ง นะครับ และไอการพาไปพบผู้ใหญ่เนี่ยมันก็มีมานานแล้ว คือพาผู้หญิงอ่ะพุ่งตรงอ่ะไปพบกับผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะนะ แต่ว่าคุณเต้บอกว่ามันก็ไม่เคยถึงขั้นที่จะว่าลงไม้ลงมือหรือว่าเอาชีวิตกัน นะครับหากไม่ยอมกันเนี่ยก็เพียงแค่ว่าพูดไม่พูดคุยนะหรือเจรจากันอะไรก็จบไป นะครับคุณเต้เลยบอกว่าดังนั้นเนี่ยจึงต้องทำให้เกิดความชัดเจนนะว่าไอ้ช่วงเวลาที่หายไป3 ชั่วโมงเนี่ย โทรศัพท์มือถือคุณแตงโมเนี่ยอยู่ไหน ซึ่งตนเองทราบว่าดาวเทียมฝั่งยุโรปเนี่ยน่าจะมีเทคโนโลยีให้สามารถจับตำแหน่งมือถือแตงโมได้จากแอปธนาคาร นี่นะครับลองไปฟัง บางช่วงครับในสิ่งที่คุณเต้ได้มีการให้สัมภาษณ์เมื่อวานนะภายหลังจากที่ นำวงจรปิดช่วงสำคัญเนี่ยไปมอบให้กับทาง DSI ครับ
ขยายอีกนิดนึงเพื่อเกิดความชัดเจนมากขึ้นว่าตกลงเนี่ย คนบนเรือเนี่ยมีกี่คนกันแน่นะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ย มือถือของแตงโมเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเปิดโหมดเครื่องบิน หรือเปล่า อยู่กับตัวหรือเปล่านะฮะ แต่ประเด็นสำคัญคือผม ไม่เชื่อนะฮะว่าคนบนเรือจะไม่มี power bank ไม่เชื่อนะฮะว่าคนบนเรือจะไม่มี power bank มันต้องชาร์จแบตถูกป่ะ เพราะ มือถือทุกคนก็ไม่ดับถูกป่ะ มันก็ต้องมีการชาร์จแล้วอย่างหนึ่งคือการที่ไปทานอาหารที่ครัวบ้านตานิดตั้งแต่ 6:30 6:40 ถึงประมาณ สองทุ่มสิบเก้า เนี่ย มันก็มีที่ชาร์จแบตอยู่แล้วถูกไหม มันต้องมีที่ชาร์จแบต คือในสถานการณ์ที่การที่จะทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยปิดมือถือ นะครับแล้วก็เปิดโหมดเครื่องบินเนี่ย นะครับแล้วโทรศัพท์ ไม่ได้อยู่ที่ตนเองเนี่ยมันมีสถานการณ์เดียวเท่าที่ผมเป็นนักการเมืองมานะ คือสถานการณ์ที่ต้องไปพบผู้ใหญ่ แล้วผู้ใหญ่เนี่ยเขาเกรงว่าเราจะไปอัดคลิปหรืออัดเสียงเขาเขาจึงต้องเก็บโทรศัพท์ไว้อีกที่หนึ่ง ตอนนั้นผมก็เคยอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกเก็บมือถือทั้งหมด นะฮะเก็บมือถือทั้งหมดนะฮะแล้วไปเจอผู้ใหญ่ อันนั้นเป็นสถานการณ์ปี 62 ซึ่งผมก็รู้ว่าการเก็บมือถือเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องลับเฉพาะมากๆนะครับแล้วผมก็ไม่เชื่อว่า คุณแตงโมเนี่ย จะทำให้โทรศัพท์เนี่ยปิดได้ถึง3ชั่วโมง ปิดได้ถึง3ชั่วโมงเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ต้องดูว่าทางกรมสอบสวนคดีพิเศษมีเครื่องมือ ในการที่จะทดสอบ ดูว่ามือถือของแต่ละคนบนเรือมีกี่เครื่อง แล้วก็ตำแหน่งของมือถือเนี่ย ของคุณแตงโมอยู่ที่ไหน นะฮะเพราะว่าเครื่องมันหายไปประมาณ3ชั่วโมงด้วยกัน ใน iCloud มันก็วิวประมาณวนเวียนอยู่ประมาณ46กิโล ไม่แน่ใจว่าตกลงมันใช่ตามนั้นหรือไม่นะฮะซึ่งตอนนี้ไอ้มือถือแตงโมก็อยู่ที่บางแจ็คเพราะว่าแม่แตงโมส่งไปให้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็คงได้กลับมาก็คงจะรู้อะไรมากกว่าเดิมแต่สิ่งที่สำคัญนะตอนนี้ ตำแหน่งของเราเนี่ยมือถือทุกเครื่องเนี่ย ตำแหน่งของเราเนี่ยถ้าเรามีแอปธนาคารแอปโอนเงินเนี่ย เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราจะรู้ตำแหน่งเราทันทีว่าตำแหน่งเราอยู่ที่ไหนอย่างไร เพราะฉะนั้นตำแหน่งเนี่ย ที่วันนี้ จะคุยกับพนักงานสอบสวนว่ามีเครื่องมือเครื่องไม้มากน้อยแค่ไหนก็ทราบว่า ทางดาวเทียมฝั่งอเมริกาเนี่ยมองไม่เห็นแต่ฝั่งยุโรปน่าจะมองเห็น ฝั่งยุโรปน่าจะมองเห็นน่าจะมีอะไรดีๆค่อนข้างเยอะด้วยกัน วันนี้ก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือมาพิสูจน์ว่า ไม่มีคนอยู่ท้ายเรือ ในช่วงเวลา 4 ทุ่ม 11 นาทีตามเวลาที่พนักงานสอบสวนในชุดเดิมบอกว่า 4 ทุ่ม 18 นาทีเนี่ย ว่าไม่มีคนอยู่ท้ายเรือ
นี่นะครับนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากตัวของคุณเต้แล้วนะอย่างที่ผมบอกว่ายังมีอีกหลายคนนะครับอย่างเช่นพี่หนุ่มคุณท็อปคุณไทยนะครับแล้วก็อีกหลายๆปากซึ่งเป็นพยานสำคัญที่ DSI เนี่ยได้มีการเรียกไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโดยประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือการสืบสวนสอบสวนของตำรวจชุดทำคดีคุณแตงโมนะครับที่ DSI มีการพุ่งเป้าไปว่ามีเป็นการ ทำสำนวนคดีโดยมิชอบหรือไม่ หากสมมุติไปตรวจพบความผิดปกติหรือว่าพบว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คดีคุณแตงโมเนี่ยโดนรื้อฟื้นขึ้นมา หากเราย้อนไปนะครับเมื่อช่วงสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ คุณอัจฉริยะเนี่ยนะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ไว้ นะครับเดี๋ยวให้ทุกคนไปย้อนฟังดูนะโดยคุณอัจฉริยะเนี่ยนะครับมีการเปิดเผยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวลือบอกว่าอดีตผบ.ตร.คนหนึ่งเนี่ยกับพี่ชายเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีคุณแตงโม คุณอัจฉริยะยืนยันว่าไม่เป็นความจริงครับไม่เกี่ยวข้องแน่นอนเป็นการบิดเบือนเรื่องขึ้นมานะครับ โดยยืนยันนะครับว่าตั้งแต่อดีตผบ.ตร.คนนี้เนี่ยดำรงตำแหน่งเนี่ยนะครับก็สั่งการให้ตนเองเนี่ยทำเรื่องนี้มาโดยตลอด นะคือสนับสนุนตัวเองให้ทำเรื่องคดีคุณแตงโมมาโดยตลอดนะเพราะอยากจะให้มีการพิสูจน์ความจริง ยืนยันว่าบุคคลบนเรือเนี่ยรู้จักกับนักการเมืองและผู้มีอำนาจ ในประเทศหลายคน นะที่สำคัญครับคุณอัจฉริยะมีการพาดพิงไปถึงอดีตสวรายหนึ่งครับซึ่งเป็นผู้คุมเกมทั้งหมด และอีกไม่นานเนี่ยความจริงก็จะปรากฏนะ คุณอัจฉริยะยืนยันนะครับว่า คดีนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับอดีตผบ.ตร.และพี่ชายของเขาแน่นอน นอกจากนี้นะครับข้อมูลบางส่วนที่คุณอัจฉริยะมีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนนะครับสาเหตุที่ทำให้คุณแตงโมต้องตกเป็นเหยื่อเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยไปร่วงรู้ความลับบางอย่าง ในเรื่องของขบวนการค้ายาเสพติด ของบุคคลที่มีอำนาจ ทำให้เธอเนี่ยถูกนำตัวไปขายในราคา 400,000 นี่อันนี้คือสิ่งที่คุณอัจฉริยะเปิดเผยนะส่วนจะ จริงเท็จอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็ต้องให้ DSI เนี่ย หาคำตอบนะครับลองไปฟังสิ่งที่คุณอัจฉริยะ พูดในวันนั้นครับ
มันต่างกันสำหรับพิธีกร ชื่อดังเนี่ยที่โทรไปเนี่ย โทรไปก่อนน้องแตงโมตกเรือเนี่ยคุณรู้ได้ไงว่าน้องแตงโมตกเรือ นี่คือคำถามที่ผมอยากจะตอบว่าทำไมเราถึงเอาข้อมูลเรื่องการโทรศัพท์หาน้องแตงโมก่อนน้องแตงโมตกเรือในเวลา 22:34 น.10 เนี่ยที่ตำรวจออกมาแถลงข่าวว่าน้องแตงโมตกเรือในเวลา 22.34 อ่ะและทำไมคุณถึงโทรหาน้องแตงโมตอน 4 ทุ่ม คุณรู้ได้ไงว่าน้องแตงโมตกเรือแล้วก่อนที่ตำรวจจะมีการแถลงข่าวว่าน้องแตงโมตกในเวลา 22.34 แต่คุณโทรหาเขา 4 ทุ่มอ่ะหรือ 4 ทุ่ม 20 หรือ 4 ทุ่ม 10 อ่ะคุณรู้ได้ไงว่าน้องแตงโมตกเรือ ถูกไหม common sense ว่า คุณเป็นพิธีกรชื่อดังคุณล่วงรู้ก่อนล่วงหน้าได้ไงว่าน้องแตงโมตกเรือตาย เนี่ยอันนี้คือประเด็นที่เราออกมา เปิดเผยต่อสังคมว่าทำไมสื่อ บางช่องหรือพิธีกรบางช่องถึงรู้ล่วงหน้าก่อนว่าน้องแตงโมตกเรือ ใครเป็นคนโทรหาใครเป็นคนบอกเดี๋ยวทุกอย่างจะมีคำตอบหลังจากที่ได้ข้อมูลโทรศัพท์มานะครับแล้วก็คนบนเรือทั้งหมดเนี่ยโทรศัพท์หาใครบ้างในวันดังกล่าวนะครับอันนี้ก็มีข้อมูลมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยเท่านั้นเอง คือ บุคคลคนนี้เดิมมีตำแหน่งเป็นสว นะเป็นผู้รับหน้าเสือ ในการมารับผิดชอบในการ นะคดีนี้เอางี้ว่าเป็นอดีตสวชื่อดังเลย ชื่อดังมากตำรวจทุกคนที่จะวิ่งเต้นในการวิ่งตำแหน่งเนี่ยต้องผ่านคนคนนี้ ในอดีตนะต้องบอกก่อนในอดีตต้องผ่านคนคนนี้ถึงจะได้เลื่อนตำแหน่ง นะถึงจะโยกย้ายสำเร็จ เพราะคนคนนี้มีอำนาจมากในปี 2565 นะครับเป็นนักการเมืองชื่อดังระดับประเทศ นะมีลูกชายเป็นตำรวจ นะมีลูกชายเป็นตำรวจที่ อยู่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วย แล้วก็คดีนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด นะผมพูดให้สโคปง่ายๆคือเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับนะ เอาง่ายๆเลยเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์เกี่ยวข้องกับคนที่เกี่ยวข้องนะกับเว็บพนันออนไลน์เกี่ยวข้องกับคนที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็เกี่ยวข้องกับพวกที่จัดงานปาร์ตี้บนเรือในการพาผู้หญิงมาทำแบบนี้ประจำ
แล้วก็ป้ายความผิดไปให้ผู้ใหญ่
แล้วก็ป้ายความผิดเนี่ยพยายามปล่อยข่าวไปถึงสำนักพระราชวังว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่ต้องนะ
นะ แล้วอ้างไปถึงบิ๊กต่อด้วย
ไม่นอนแล้ว
ต่อศักดิ์วิมล
แต่ว่าเตรียมไว้ค่อยดู
ว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการกดคดี
ก็เดี๋ยวค่อยดู
นะ ผมอยู่กับพลเอกต่อศักดิ์วิมลมา 6 ปี
ถ้ามันจบแล้วค่อยไปเสียบเพราะมันนี้ก่อน
นะครับผมยืนยันได้ว่าพี่ต่อเนี่ยนะครับ เป็นคนใช้ผมมา ทำเรื่องนี้โดย ตั้งแต่แรก นะเมื่อ3 ปีที่แล้วตั้งแต่แกยังไม่ได้เป็นผบ.ตร.
อ๋อ เออ
นะเพราะแกก็อยากพิสูจน์ความจริงเพราะแกโดนกล่าวหาว่า
ไปมาไปมา
พี่ชายแกเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องอันนี้ผมพูดตรงๆเลยแฟร์ๆนะแต่ ผมยืนยันนะครับว่า บุคคลที่เกี่ยวข้องกับคนบนเรือนะ รู้จักกับนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นคุณพีรพันธ์สารีวิภาคต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ คุณสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ คุณชาดาไม่ใช่เอาง่ายเกี่ยวข้องนะรู้จักกับไผ่ลิก รู้จักคุณชนสวัสดิ์อัศวเหม รู้จักกับผู้มีอำนาจในประเทศไทย เนี่ยบุคคลบนเรือนะครับแล้วก็ พ่อตาของบุคคลพวกนี้ ก็เป็นอดีตผู้บังคับบัญชาของอดีตผบ.ตร.อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1และชุดทำคดีน้องแตงโมนะเอาง่ายๆสโคปนะครับให้เห็นสโคปเลยของจริงผมกล้าพูดเพราะทุกคน รู้จักกับผมหมด
งั้นก็แสดงว่า อดีตสวท่านนั้นก็คือเป็นตัวการหลักของคดีนี้ใช่ไหมคะ
เป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง เนาะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วกันนะ พูดง่ายว่าเป็นหน้าเสือเอาผม ว่าเป็นหน้าเสือ นะแต่ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าสโคปมันมีหน้าที่ง่ายๆว่า เดี๋ยวอีกไม่นานความจริงก็จะปรากฏนะครับทุกอย่างคือเราต้องการให้เห็นว่า ไม่มีใคร ระดับสูงอยู่เบื้องหลังในคดีนี้นะครับตามที่ทุกคนกลัว ผมเนี่ยนะครับ กล้าพูดได้เต็มปากต่อหน้าสื่อมวลชนต่อหน้าประชาชนทั้งประเทศว่า ไม่เกี่ยวข้องกับสำนักพระราชวัง ไม่เกี่ยวข้องกับพลเอกต่อศักดิ์วิมลหรือพี่ชายของพลเอกต่อศักดิ์วิมลแต่อย่างใดนะครับอันนี้ผมพูดได้เพราะว่าผมอยู่กับพลเอกต่อศักดิ์มามากกว่า6 ปีนะสนิทกันมากถึงขนาดมอบอำนาจให้ผมไปดำเนินคดีได้ก็ลองคิดเอาเองแล้วกัน อันนี้เอาชัดๆเลย เพียงแต่ว่าเกี่ยวพันกับขบวนการที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด แล้วก็เกี่ยวข้องกับรถหรูเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์นะครับนะและแตงโมเนี่ยไปล่วงรู้ความลับเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด คนบางคน แล้วก็ตกเป็นเหยื่อในการที่ มีการ เอาแตงโมเนี่ยมาขายในราคา 400,000 บาท เอาง่ายๆผมพูดให้ฟังแค่นี้ส่วนจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวรอดีไอเขาจะมีการ operation นะครับก็จะมีอะไรตามมาเยอะภายใน2 เดือนนี้จะมีการ operation แน่นอนนะครับส่วนจะเป็นจุดไหนนั้นบ้างนะเดี๋ยวไว้รอดีไอแล้วกัน
นี่นะครับก็เดี๋ยวเราคงจะต้องติดตามนะว่า DSI เนี่ยนะครับจะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้ยังไงบ้างเพราะว่าคนที่เคย มาร่วมกันพิสูจน์ความจริงในวันนั้นเนี่ยนะครับก็ถูก DSI เนี่ยเชิญไปให้ข้อมูลหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายๆคนนะโดยเฉพาะ พูดกันตรงๆอ่ะคืออดีตสวท่านหนึ่งเนี่ยก็โดนเพ่งเล็งเยอะ และ DSI เองก็ได้มีการออกหมายเรียกก็คือเรียกเชิญลูกชายของอดีตสวท่านนั้นเนี่ยมาให้การด้วย นะเพราะว่าถูกทีม ค้นหาความจริงเนี่ยนะครับคุณอัจริยะคุณหมอธวัชชัยอาจารย์ปานเทพเนี่ยก็พาดพิงไปว่ารู้เห็นเกี่ยวข้องในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวคงต้องติดตามกันต่อครับ ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตาม ThaiNews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ